เฮ้ยพี่วิน ไหนตอนแรกว่าให้เราร้องปิดงานแค่2เพลงไงพี่ ทำไมมันงอกมาเป็น4เพลงได้อะ
ก็สภาดิแม่งทำงานมั่ว อยู่นี่แม่งเพิ่มเพลงเฉยเลยมึงดูดิ
เอ้า แต่งานมันพรุ่งนี้แล้วนะพี่ จะไม่ให้เวลาเราซ้อมกันหน่อยหรือไงวะ
งั้นจะเทเลยปะล่ะ
ถ้าพี่เทผมก็เทเว้ย เราจะได้มีเวลาไปดูสาวๆคณะบริหารออกบูธไงล่ะ
เดี๋ยวนะ งานนี้คณะบริหารไปออกบูธด้วยเหรอวะ
เหมือนจะเป็นงานเก็บคะแนนอะไรสักอย่างนะเว้ยเพื่อนกูบอกมา
งั้นแสดงว่าพวกมึงอยากไปดูสาวๆนะใช่ปะ งั้นกูไปบอกสภาว่าเทเลยนะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ ขอเวลา
ถ่าย
อยู่นี่เองผมหาพี่ซะทั่วเลย ได้ข่าวว่างานประกวดดาวเดือนคณะบริหารมีออกบูธเก็บคะแนนด้วยใช่ปะพี่
ทำไม
อ๋อคือ
ทำไมต้องเสือก
อืม งั้นสรุปสั้นๆว่าเพราะผมอยากเจอพี่ไงก็เลยต้องเสือก แล้วสรุปวันนั้นพี่ไปออกบูธได้ปะ
ถ้ากูไม่ตอบคำถามที่มึงสงสัย มึงก็จะไม่เลิกยุ่งกับกูใช่ไหม
แล้ว ถ้าผมตอบว่าใช่ พี่จะตอบคำถามผมปะ
กูไป
โอเค งั้นผมสรุปได้แล้วว่าผมเนี่ยจะไปร้องเพลงที่งานวันนั้นด้วย
เอ้าไหนมึงบอกมึงจะเลิกยุ่งกับกูไงถ้ากูบอกอ่ะ
นะบ๊ายบาย นี่พี่วาดรูปเป็นด้วยเหรออยู่คณะบริหารจริงปะเนี่ย
งั้นมึงก็ควรรู้ไว้ด้วย ว่ากูไม่ชอบให้ใครมากวนโดยเฉพาะคนแบบมึง
โอ้โห ควงสาวสองข้างเลยหมอนี่ แน่รัง
พี่ภู ถ้าพี่ยังทำหน้าน่ากลัวแบบนี้เนี่ย คนจะไม่เข้าบูธพี่เอานะพี่
แล้วไง
ผมรู้นะพี่ว่างานนี้เนี่ยเขาจะให้คนที่เข้างานเนี่ยให้คะแนนแต่ละบูธด้วย แล้ว ถ้าไม่มีคนเข้าบูธพี่เดี๋ยวตอนประเมินพี่ก็ได้คะแนนน้อยหรอก เอางี้ไหมพี่ ให้ผมช่วยพี่เอาไหม
กูบอกไว้ก่อน กูไม่ชอบอะไรไร้สาระนะ
ที่พี่ต้องทำเนี่ยนะพี่ก็แค่ต้องนั่งเฉยๆแค่นั้นแหละ เฮ้ยไหนพี่บอกพี่จะนั่งเฉยๆไง
นี่มึงชอบกูขนาดนั้นเลยเหรอ มึงกำลังเสียเวลาเปล่านะ ไม่ได้ยินที่กูบอกเหรอ
ผมไม่รู้หรอกนะพี่ ว่าผมเนี่ยกำลังเสียเวลาเปล่าอยู่หรือเปล่า แต่ว่า คนแบบผมเนี่ย ถ้ายังไม่ได้ทำอะไรสุดตัว ผมไม่ถอยแน่นอน ถึงตอนนี้พี่จะยังไม่รักผมก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าผมเนี่ย จะทำให้พี่รักผมให้ได้ แล้วพอถึงวันนั้นล่ะก็ ผมบอกเลยว่า
มึงจะเอาคืนกูเหรอ
ผมจะไม่เล่นตัวแน่นอน เชิญเลยครับเชิญเข้ามาดูรูปสวยๆด้านในกันก่อนได้เลยครับ มีรูปสวยๆเยอะแยะเลยครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
รูปนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เอ่อ อ๋อเชิญบริจาคได้ตามศรัทธาเลยครับถือว่าทำบุญร่วมกัน ขอบคุณครับ
ไอ้กระต่ายน่ารำคาญ
กระต่ายอะไรพี่ เชิญเลยครับเชิญเข้ามาดูรูปสวยๆด้านในก่อนได้เลยครับ
น้องๆคะเดี๋ยวแยกย้ายกันไปทำธุระให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่หอประชุมตอน4 โมงเย็นค่ะ
เป็นไงโซ ทำหน้าเป็นหมาหงอยเลยนะมึงพี่กลียังไม่มาดิ อะไร มึงจะมองหน้ากูแบบนี้ทำไม
วาดหน้ากระต่ายทำไมวะ
กระต่ายกระต่ายอะไรของมึงวะ เดี๋ยวนะ เชี่ย ที่บอกว่ากูเป็นไอ้กระต่ายหมายถึงไอ้นี่นี่เอง แต่ทำไมต้องเป็นกระต่ายด้วยวะกูว่าโคตรไม่ชอบเลยตัวบ้าอะไรไม่รู้ก้อนๆปุยๆเห็นแล้วแม่งสยองอ่ะ เป็นหมาหรือเป็นแมวไม่ได้หรือไงวะ
ครูชอบกระต่าย
ไอ้กระต่ายน่ารำคาญ
มึงว่าไงนะ
ครูบอกว่าครูชอบกระต่าย
จริงเหรอวะ ทำไมต้องเป็นกระต่ายด้วยวะ เป็นตัวอื่นไม่ได้หรือไงวะเนี่ย
แล้วมึงจะเป็นตัวอะไร
เป็นกระต่ายก็ได้วะ ส่วนหน้าอย่างมึงเนี่ยนะ ก็น่าจะเป็นหมาโง่ๆโน่น เจ้านายมึงมาแล้วกูไปละ อืม อ่าเดี๋ยวผมจะไปร้องเพลงปิดงานประกวดดาวเดือนคืนนี้พี่ไปฟังผมร้องนะ
ทำไมกูต้องไปด้วย
กะแล้วว่าพี่ต้องพูดแบบนี้ ผมเลยมีข้อแลกเปลี่ยน ถ้าผมสามารถช่วยให้พี่เนี่ยขายรูปหมดได้ พี่ต้องไปดูผม
มึงทำไม่ได้หรอก
เธอช่างหวานเกินใครที่เคยเจอ เก็บไปเผลอละเมอแล้วหวันไหว แต่ที่ลิ้นแล้วฟินที่หัวใจ My Strawberry เธอดีกว่าใครที่ฉันเจอ Strawberry lips let's make a life forever. You got some strawberry hips Can I make a wish? Ay.
เชิญเลยครับ เชิญเข้ามาดูรูปด้านในก่อนได้เลยครับ ชอบรูปไหนเนี่ยก็เชิญบริจาคได้ตามศรัทธาเลยครับ เชิญเลยครับผม รูปสวยๆเยอะแยะเลยครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ อีกแค่เพลงเดียวรับรองหมดแน่นอน แล้วพี่เนี่ยก็ต้องทำตามสัญญาด้วย ต้องไปดูผมร้องเพลง
อ่ะไอ้ก้าวอยู่นี่นี่เอง ทุกคนรอ check sound พร้อมมึงอยู่นะ
เดี๋ยวดิพี่ผมขออีก5 นาทีได้ไหม
ไม่ได้
นะพี่
นี่เลยเวลาซ้อมมาครึ่งชั่วโมงแล้วมึงไปเว้ย
โอ้ยพี่วินขออีกเพลงเดียว
ไม่ได้
ไอพี่วินขออีกเพลงเดียวพี่
พี่คะ อีกสองรูปนี้มีคนจองหรือยังคะ
ยังครับ
ขอซื้อต่อได้ไหมคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ในความฝันที่มีเธอกับฉัน ทุกๆช่วงเวลาที่เดินไปด้วยกัน ใต้แสงดวงตะวันที่สองเรายืนอยู่ข้างกันยิ่งทำให้มีความหมาย แต่ความเป็นจริงที่ตรงนี้ฉันไม่มีเธออยู่มันทำให้รู้ดีว่าฉันคิดถึงเธออยากกลับไปวันที่ฉันได้เจอภาพรอยยิ้มของเธอแค่เพียงเท่านี้ก็ดีแค่ไหน ในฝันที่มีเธอตื่นขึ้นมาไม่เจอฉันคงจะหลงเลย โลกใบนี้มีฉันกับเธอ I'm balling ไม่มีใครที่สวยกว่าเธอ
มาได้ไงครับเนี่ย
ฉันหลับไหลและอยากละเมอ
ไม่ต้องไปถ่ายรูปรวมเหรอครับ
หนีมา
Every second she's some blue I'm falling มีแต่เธอเป็นคนเดียวที่ฉันนั้นรออยู่ เธอ I'm waiting for you ไม่ว่าจะอยู่บนดาวจะอยู่ที่ไหน I'm trying call you ให้เธอได้รู้เธอคือคนเดียวที่อยู่ในฝันและฉันจะเฝ้าดู แม้ความจริงจะไม่มีเธอ ในความฝันที่มีเธอกับฉัน ทุกๆช่วงเวลาที่เดินไปด้วยกัน
นี่มึงชอบกูขนาดนั้นเลยเหรอ
ใต้แสงดวงตะวันที่สองเรายืนอยู่ข้างกัน
มึงกำลังเสียเวลาเปล่านะ
ยิ่งทำให้มีความหมาย
คนแบบผมเนี่ย ถ้ายังไม่ได้ทำอะไรสุดตัว
แต่ความเป็นจริงที่ตรงนี้ฉันไม่มีเธออยู่
ผมไม่ถอยแน่นอน
มันทำให้รู้ดีว่าฉันคิดถึงเธอ อยากกลับไปวันที่ฉันได้เจอภาพรอยยิ้มของเธอ แค่เพียงเท่านี้ก็ดีแค่ไหน ในฝันที่มีเธอ